ฮัลโหล อี นี่เปิดมาก็อยู่ในหน้านี้เลยทุกคน นะฮะ จะต้องกราบสวัสดีกับเหล่าชาวคุมะกันด้วยนะฮะทุกคน นี่เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะหลังจากหมีหายประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยใช่ไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ กี่ปากมันค้าง จริงในวันนี้นี่หมีก็ที่หายไปเพราะว่าหมีไม่ว่างเนาะหมีกำลังยุ่งเกี่ยวกับงาน ก็เลยแบบว่าต้องทำงานวุ่นๆเลยนะฮะเพราะงั้นในวันนี้หมีก็เลยจะมาเล่นเกมอะไรที่แบบ ตำนานตำนานหน่อยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นด่านมอดด้วยฮะจะมีชื่อว่า No Mercy Rehab เหรอ อ่านถูกไหมอ่ะ <laughs> อ่านถูกไหมอ่ะ แป๊บ อันนี้หมีเล่นโหมดแบบสมจริงแล้วก็เป็นโหมดที่แบบ โอเค 490ป่ะ เล่นอย่างนี้ต้องสเตลหน่อยนะฮะ ไม่สเตลแล้วไม่สเตลแล้วจังหวะนี้ เขามีแจ้งเตือนซอมบี้ได้รับความเสียหายจาก หมีอาจจะใช้เวลาเล่นหน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้แบบจะรีบตะลุยด้วยหมีก็ลืมแล้ว ว่ามันต้องไปยังไงหัวระเบิดแล้วโอ๊ยนี่ จริงๆหมีอยากเอาสโคปออกหมีไม่น่าเอามาเลยนะไอ้เป้าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปจากไหนอะว้าว วายมา นี่ reloading reloading ที่มันมีมอสสมจริงกว่านี้นะถ้าแบบว่าโอ้ เฮ้ยอะไรอะจ็อกกี้เหรอว้าว เฮ้ยจ็อกกี้ ตบมองหูเลย เดี๋ยวเรามีของ drop เนาะมันอาจจะไม่มีแหละสมจริงก็ ไอ้อีที่รักเล่า โอ้วาย ตาย อ๋อนี่ไงมันเป็นด่านมอดแหละก็เลยแบบทางลงก็จะแปลกๆหน่อย ดูจะอันตรายมาก เพราะงั้นหมีก็จะระวังที่สุดโจ้ มันเหมือนไม่ให้ไปอ๋อมันทำใหม่มันทำใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ โทษทีเพื่อนโทษที โอ้ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โอ้ต่อ ที่ว่าเฮ็ด
Don't shoot that car!
เล่นไหวปะไปแล้วจ้า มาไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ น่าจะใช่แหละ ว้ายแม่มึงคุณผู้ชมก็ต้องกราบสวัสดีกับเราชาวคุมาทุกท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับ gta v ออนไลน์ ออนไลน์ใช่เราอยู่ออนไลน์เราไม่บอกเราออนไลน์เวอร์ชันไหนแต่เราบอกว่าออนไลน์แล้วกันมา ถ้ามัน lag ๆไงขออภัยกันด้วยนะฮะแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญคุณกาเซียนะฮะไปไหนแล้ว
ใช่
กาเซีย
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมอยู่ด้านในครับผมอยู่ด้านใน
อ๋อ
ผมกำลังซื้อกระสุนอยู่ครับ
นี่ วันนี้ ไปมีคุณกาเซียหัวแดงในวันนี้เรามาทำอะไรฮะพวกเราถือปืนที่พร้อมจะยิงคนข้างหลังใช่ไหมฮะ
อ้าว
<laughs> หรือไม่ใช่ฮะ
อ้าว ไม่ใช่ครับ
ไอ้คุณมีปืนเจ๋งอย่างไรมีแค่พกอะ โอ้ยโอ้ยเขาเหมือนเขาจะมีเรื่องมาเนี่ยโอ้ยโอ้ย
ใช่
เอ๊ะ
<chuckles>
โอ้ไป
ท่าน เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ชีวิตแรกพวกเราทำไงดีฮะเราต้องทำยังไงเราต้องฆ่าแล้วก็ เอาเงินเป็นก็เหมือนแค่ฆ่าวะฆ่าไปเฉย
ใช่ฆ่าซอมบี้อย่างเดียวครับ
แต่อย่าลืมนะฮะว่า <laughs> โอ้ รถอะไรอ่ะโอ้
<chuckles>
มิสเตอร์บีทมันนี่นะรถคันนี้มิสเตอร์บีท รถที่แบบโอ้ยเขา
แรงมากเลยครับ
ก็
เราว่าเราลงรถไหมเผื่อเราเจอซอมบี้
แล้วคุณรถแล้วเราจะทิ้งรถไว้งี้เหรอระวังโดนจริงนะ
เอ๊ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
ล็อกด้วย โอ้ยบีบแต่เลยเหรอจุดสีฟ้าอะไรฮะมันเห็นใน map ป่ะมีจุดสีฟ้าด้วย ใช่เราไปหาพื้นที่โล่งไหมเราเล่นพื้นที่โล่งไหมฮะพื้นที่นี้มันแคบเกินไปรู้สึกว่า
ใช่ครับ
ไม่ได้ ยิงอกเข้าไปจริงๆควรจะยิงหัวนะชิบหายแล้วชิบหายแล้ววัด
<chuckles> เฮ้ยของผมน้อยๆเองไม่เห็น
โอ้ย โอเคฮะ คุณผู้ชมชาวมา หมีก็จะเมื่อกี้หมีแบบหลุดเลยแบบคือโปรแกรมหลุด จนมันทำให้ค้างแล้วในวันนี้หมีก็เลย จะมาแบบไม่เปิด เอาอวตารตัวเองเนาะจะไม่เปิด VTube นะฮะก็ซึ่งหลักๆเราน่าจะมีปัญหานิดหน่อย คอมมีขาขึ้นไปเปิด VTube แล้วแม่งกินสเปค <laughs> จะต้องปิดในขณะที่เล่นเจ้าเกม GTA V ออนไลน์เวอร์ชันอะไรไม่รู้นะ เฮ้ยเราไปช่วยพวกมันไหมเราไปช่วยฆ่าไอ้แก๊งหัวโล้นไหมแต่ว่าเรา
ขึ้นมาแล้ว
อยากเป็นคนดีแล้วอ่ะเราอยากแบบ ไปแจมอะเสร็จแล้วก็หักหลังไงเอออย่างนี้ไงคุณกาเซีย
โอ้โหคุณนี่
ดีไหม
ความ
<laughs>
ที่แบบโอ้โห
เราไปช่วยไงแต่แบบพอเราจะฆ่าไอ้พวกนั้นเสร็จแล้วก็หักหลังเรายิงทิ้งเลยเราจะทันมันเปล่าไม่รู้นี่เนี่ยมันขับอยู่ไอ้แก๊งเนี้ย
ช่วยผมอีกแล้วเนี่ย <laughs>
ไอ้นั่นกำลังไล่อยู่ไอ้นั่นกำลังอยู่ไอ้คนหลัง
ไม่นะฮะเราเร็วอยู่เราเร็วอยู่
เออเราจะยิงคนข้างหน้าแต่มันทำไงให้มันหยุดวะไม่ตายสิเนี่ย ไอ้คันนี้ปะ ขับตามแล้วเออนำชนอยู่อะ
เรายิงไม่ได้เพราะเราเขาเป็นรถหุ้มเกราะฮะ
เออเราต้องลงวะต้องรอให้มันแบบเอามันหุ้มก่อนแล้วยิงยางเลย
ไม่แหละฮะเราลงเขาลงมาเมื่อไหร่เรายิงสองคนนั้นเลยฮะ <chuckles> เราไม่ได้สนแล้วฮะว่าใครไหนเป็นฝ่ายไหน
เออ เราขับแบบดูลาดราวไงเพราะว่ามันพีคไม่ได้เกมนี้พีคไม่ได้ ขับตามเราดูลาดราวนะ <chuckles> เดี๋ยวไม่ต้องไปหาเลยทางมาทำอะไร <chuckles>
เฮ้ยเขารู้ทางด้วยเหรอเฮ้ย
โอ้ย เอา
เฮ้ยเขาขับวนเองแล้ว <laughs>
ก็ อยากดูอ่ะ
ขับหนีเราแล้วนะเขาไม่ได้ขับหนีใครแล้วเขาขับหนีเราแล้ว
เอา เอาเหรอไล่ไปหนีเราแล้วเอา ทางงานว่าเราไปที่อื่นก็ได้โอ้จบเลยอ้าว ไปแล้วเขา
อะไรเนี่ย
เอาหายเป็นมาหาไม่เจอแล้วหายนั่นก็ไม่เจอ <chuckles> นี่รถคุณแข่งจริงปะเนี่ย
สรุปไม่ได้ฆ่าใครละทีเนี้ย <chuckles>
รถคุณแข่งจริงปะเนี่ยทำไมมันบี้ขนาดเนี้ยคุณชนเสาไหมเนี่ยคุณกาเซียทำไมมันบี้ขนาดเนี้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง ไอคนนี้ปากดีปากดีมาก
เออมาดีอ่ะ เฮ้ยนี่ไง
เอาชนกันแล้วชนกันแล้วนี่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 ดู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 
เฮ้ย เออเฮ้ยเย็ดเช่
ดูดูดูเสียบปืนโต
เอาว่าเอาว่า เฮ้ยเราต้องช่วยแล้วอ่ะสภาพแล้ว เราต้องฆ่ามันเดี๋ยวเราช่วย โอ้ยโอ้ย เราจะช่วยไงเราทำเป็นไม่พูดเราจะเงียบ <chuckles> เราจะเงียบเรา เอ้ยแต่ว่าไอ้คนหัวโล้นเนี่ยมันใช่ไอ้คนที่มาถามเราบอกว่าฮะว่าแบบว่ามันบอกว่าใส่กระสุนไงวะใช่บอกว่าวะ <chuckles> มันใช่แก๊งนี้บอกว่าไอ้หัวโล้นเนี่ย <chuckles> โอ้ยมีปิงอ่ะมีปิงอ่ะ มันขับหนีไปแล้วอ่ะ เนี่ย
เฮ้ยเขาจะยิงกันแล้วเขาจะยิงกันแล้วเขาจะยิง กันแล้ว
เฮ้ยช่ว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 ย
ปัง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 เฮ้ยเอาเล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 ย
เฮ้ย
ยิงดิยิงดิเอาเลยเอาเลยเนี่ยคนนี้คนนี้เอาเลยเอาเลย
มีปิงมีปิงมีปิงยิงจ้าพึ่งอ่ะฮะนี่ยิง อ่ะมีปิงมีปิง อ้าวปิงไปแล้ว อ๋อตามแม่งเลยเออตายทิ้งไปเลย เออ
มันจะ drop ของดีๆมา
มันเป็นจังหวะที่แย่มากเลยตอนที่หมีจะยิงมันเป็นจังหวะที่อยู่มันปิงเอ้ยได้ ใช่บอกว่าจะ เอ๊ะไม่ใช่วะใช่ปะไอ้ขับถอยหลังตามอะไรกันดีเอ๊ะแต่มันไม่ขับตามเรานะมันน่าจะไม่ใช่
ใช่ปะ ผมไปดูหน้าก่อนผมขับรถแบบ
เฮ้ยมันกลับไปที่จุดเดิมอ่ะ
เนี่ยเขาขับคน
ใครอ่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณเตรียม
เฮ้ยคนเดิมคนเดิมผมจำได้เสื้อดำ
เฮ้ย เอ้ยหวัดดีหวัดดีเอ้ยเอาดิเอ้ยเอ้ยไอ้วันดีวันดีเอาของหายดิของหายเออเอ้ยหวัดดีครับหวัดดีฮะ
ด้วย <laughs> เอาดิ ของหายเหรอเอ้ยของหายเหรอเ
เอ้ยขับตาม
ออจะไปไหนจะไปไหน
สกัด
จะไปไหนจะไปไหน <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
เขายิงแม่นเขายิงแม่นโอ้
นี่ฮะเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าเราอาจจะไม่แน่ใจเป็น
ก็ นั่นแหละฮะ
part ต่อไปดูท่าแล้วหรือไงดีเราน่าจะไม่รอดแน่ถ้าเราโดนบูลลี่อย่างงี้แต่มันบูลลี่เขาแต่กับเขาบูลลี่กลับโอ้โหเก็บสองเลย ไม่อยากจะเชื่อ
อ่า
เออโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้เจอกันใหม่สับ คลิปหน้า แล้วก็
ใช่เจอกันคลิปหน้า
ไปละบ๊ายบาย
ไปแล้วฮะ คามุยฮะ
เฮ้ยขำจริงด้วย